สูตรดับบนแม่นๆนะฮะลงให้แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันว่าได้อะไรนะครับแล้วก็ไปคำนวณกันนะฮะ ในท้ายคลิป คำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูตรบนนะฮะดับบนงวดล่าสุดได้อะไรนะฮะ อันนี้คือของงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมกันนะครับแล้วก็มาดูงวดล่าสุดว่าได้อะไรนะฮะ จากสูตรนะครับให้ใช้ หลักร้อยนะครับหมุนท้ายครั้งที่2นะครับบวกด้วยหลัก10หมุนท้ายครั้งที่2นะฮะ มองเห็นไหมนะครับ1บวก1นะฮะได้2นะครับออก308นะฮะ เขียนติดกันไปนิดนึง งวดต่อมา4บวก8 4บวก8นะฮะเท่ากับ12นะครับ หวยออก597ครับผม งวดต่อมางวดที่17เดือน2นะครับ5หลักร้อยได้5 5หลัก10ได้9บวกกันได้14นะครับใช้ตัวท้ายก็คือ4นะครับ หวยออก905ฮะ ต่อไปงวดวันที่1เดือน3นะครับจากสูตรหลักร้อยคือ6ครับ บวกด้วย หลัก10คือ9นะครับ6บวก9ได้15ตัวท้ายคือ5นะครับ หวยออก867ยังเข้าอยู่นะ ต่อไปงวดวันที่1เดือน4นะครับจากสูตรเนี่ยให้ หลักร้อยคือ7นะฮะ บวกด้วยหลัก10คือ8นะฮะ7บวก8เท่ากับ5นะครับหวยออก618นะครับก็ยังเดินอยู่นะยังเดินอยู่นะครับ ต่อไปงวดวันที่16เดือน4ครับ16เดือน4หลักร้อยคือ8ครับบวกด้วยหลัก10คือ7นะฮะ เท่ากับ5นะครับ8บวก7เป็น15ตัวท้ายคือ5นะครับหวยออก919นะครับ ยังเดินอยู่นะ ต่อไปงวดวันที่2เดือน5นะครับ จากสูตรให้หลักร้อยคือ5นะครับบวกด้วยหลัก10คือ0นะครับเท่ากับ5นะฮะ2วันก่อนจำได้ไหม <laughs> มีดราม่าเรื่อง555เนี่ยคิดเอาเองหรือเปล่านะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับ ก็มีหลายๆท่านบอกให้คำนวณให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ดูในช่องหลักเผื่อมาดูในช่องรองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ลงคลิปกัน2วันนะครับเพิ่งกลับมา หวยออก642นะครับ642นะฮะ642ต่อไปนะครับ หลักร้อยคือ3นะฮะ บวกด้วยหลัก10คือ2เท่ากับ5นะครับ หวยออก012ออก012นะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะฮะ ต่อไปงวดวันที่1เดือน6นะครับจากสูตรให้2กับ3นะฮะ2บวก3นะฮะหลักร้อยคือ2นะฮะหลัก10คือ3เท่ากับ5อีก <laughs> อะไรมันจะปานนั้นนะฮะ ประหยัดไฟเหลือเกินเบอร์5นะครับหวยออก196นะครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะฮะมองเห็นไหม หลักร้อยคือ6นะครับหลัก10คือ5นะครับ6บวก5เท่ากับ1นะครับ เลขที่ออกคือ807นะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับยังเข้าอยู่ ยังเข้ายังเดินอยู่นะครับยังไม่มีหวยหลุดนะฮะ และงวดล่าสุดนะฮะงวดวันนี้ หลักร้อยคือ ออก106นะครับท้ายครั้งที่2นะฮะท้ายครั้งที่2หลัก10คือ1นะฮะ บวกด้วย หลัก10คือ0นะฮะ1บวก0เท่ากับ1นะฮะนี่คือสูตรดับบนนะครับ สูตรดับบนงวดวันที่1เดือนกรกฎาคม65นะครับ เลขที่ได้ก็คือ1นะฮะ โอเคไหม ดับวันนี้ก็ยังเป็น1อยู่นะครับ ใครที่ติดตามมาก็คงจะเคยดูเคยผ่านตัวผ่านตามมาบ้างนะฮะสูตรนี้นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะฮะ จากสูตรนะฮะก็บอกไปแล้วนะฮะว่าใช้อะไรต่อบวกกับอะไรแล้วก็ได้ยังไงนะฮะอันนี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม65นะครับตามนี้เลยนะครับคลิปนี้ เร็วๆหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ ใช้เป็นแนวทางพิจารณานะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมดูนะครับชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนนะฮะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ